สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อยากจะมาคุยเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องให้เอาสอนผู้ชายผู้หญิงมารวมกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเน้นผู้ชายนะคะ เพราะว่า เห็นข่าวออกทุกวันเลยนะคะ เกี่ยวกับ narcissist นะคะทำประกันให้ ผู้ชายแต่งมา 30 ปีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็แบบทำประกันหลายฉบับนะคะ รวมถึงรอวันที่แบบว่าได้เขาเรียกว่าอะไรได้มีชื่ออยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำการฆาตกรรมผู้ชายที่ทำงานนะคะเพื่อได้เงินเพิ่มอีกเด้งนึงพอเวลาเขาเสียที่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็รวมถึงรีบขายบ้านแล้วก็แบบว่าทำใจไม่ได้ก็อ้างกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านทุกคนก็เชื่อว่าคู่นี้เป็นคนดีอะไรเงี้ย ผู้ชายก็มียศมีหยางเนาะมีหัวโขนอะไรเงี้ย feel ประมาณว่า ขายบ้าน รีบขายบ้านแล้วก็บอกคนว่าทำใจไม่ได้ที่สามีถูกฆาตกรรมและเสียชีวิตเพราะว่าแบบคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยต้องรีบขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเข้าเรื่องแล้วนะคะ วิธีที่สังเกตแล้วก็ดูได้นะคะ เป็นตำราฝรั่งนะคะ ผสมกับประสบการณ์จริงที่เห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง narcissist นะคะ ที่ทำเนี่ยเพราะว่า มีแฟนคลับนะคะ ที่เป็นเด็กน้อยนะคะ หรือว่าเป็น แบบผู้ใหญ่ก็ตามนะคะแล้วแบบมีมันวน loop อะหนังสือเล่มเดิม แต่ว่าเปลี่ยนคนตายเปลี่ยนคนเสียหาย รูปแบบเดิมๆ pattern เดิมๆนะคะ เรื่องผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็จุดจบก็แบบเดิมๆนะคะ ก็เลยจะมาพูดนะคะว่าวิธีการดูดูยังไงบ้างนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยพอยนี้ที่จะพูดเนี่ย ผู้ชายเนี่ยมักจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ คุณคิดดูนะคะ ว่าตัวคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ และถ้าเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกแท็กติกการดูด้านหลังนะคะหนึ่งก็คือว่าเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเรียนหรือว่าทำงานได้ประสบความสำเร็จหรือปกติ ก็คือแบบไม่ได้เป็นภาระสังคมอะเช่นเรียนที่ดีหรือว่าที่ปานกลางทำงานพอมีอะไรก็ได้ พอมีอะไรเงี้ย นะคะสองก็คือมีเพื่อนเนี่ยรักหรือว่าครอบครัวเนี่ยรักหรือว่า พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยคือมีคนในสังคมหรือมูลนิธิหรือไปโบสถ์หรืออะไรเงี้ยแล้วคนก็แบบศรัทธาในความเป็นคนดีในการที่คุณช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยนะทรงแบบนี้มานี่narcissist หิวเลยนะคะ แค่นี้แค่สองข้อนะ ข้อสามค่ะ ข้อสามก็คือคุณมีความเป็นมีความ มีบ้านมีรถอะไรเงี้ยอาจจะเป็นของพ่อแม่หรือเป็นของคุณก็ได้ มีบ้านมีรถ แล้วสี่นะคะ ก็คือ มีสิ่งของอะ สี่ที่เหมาะแก่การที่ นางฟ้าในทุ่งยุงสวรรค์ก็คือ narcissist นะคะ จะที่บอกว่านางฟ้าเพราะว่าเขาจะชอบคิดว่าเขาเป็นอะไรแบบว่า ไม่ใช่ว่านางฟ้าไม่มีจริงนะคนดีอะแต่คือการที่เขามโนของเขาอะในว่าเขาเป็นคนไม่ได้ดีเลย แต่เขาคิดว่าเขาเป็นอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะ ข้อคือคุณ มีของอะไรเงี้ยใช่ไหมรถบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ narcissist เนี่ยหรือว่าเงินก็ตามแล้ว narcissist เนี่ย ก็จะมาใช้กับคุณ จะท้องเร็วจะ ผูกมัดอะให้เร็วที่สุดอะหรือว่าจดนู่นจดนี่บ้านเป็นชื่อร่วมเป็นคนคุมเงินเป็นคนค่าอาหารเป็นคนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ห้าก็คือคุณมีหัวโขนก็คืองานที่คุณทำเนี่ยอาจจะเป็นงานราชการนะคะอาจจะเป็นงาน ตำรวจทหารอะไรก็ได้ที่มันทำให้ narcissist ดูเหมือนดูดีขึ้นอะคือมีหัวโขนในสังคมอะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อค้าเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเอาเป็นว่า narcissist สามารถเอาไปอวดได้ทั้งชีวิตหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหม ไต่ได้อะไรเงี้ย อ่ะ คือคนที่หาผลประโยชน์อ่ะ เขาไม่ได้เข้ามาเหมือนแบบตรงๆนะคะไม่ได้เข้ามาแบบว่าเฮ้ยแต่งวันแรกก็คือจด ประกันเลยเผื่อเธอเสียชีวิตแล้วสักล้านฉบับอะไรเงี้ยมันไม่เนียนค่ะเพราะฉะนั้น คนที่เป็นโจรธรรมดาทั่วๆไปอ่ะที่เขาไม่ได้เป็น narcissist หรือว่าไม่ได้เป็นโรคในกลุ่มแนวตรรกะบกพร่องเนี่ย เขาก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมขโมยก็คือขโมยขโมยกระเป๋าตังค์ก็คือขโมยครั้งหนึ่งก็จบแต่ narcissist เนี่ยมันเป็นเกมยาวค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นเกมยาวอ่ะคุณต้องคิดให้ดีๆนะ เรื่องเนี้ยต่างชาติอ่ะเขารู้กันเป็นที่แพร่หลายนะคะข้อมูลแต่คนไทยเนี่ยแทบไม่รู้เลย ถ้าคุณมีลักษณะเหล่านี้นะ เป็นผู้ชายที่มีความแบบว่า stable แบบไม่ได้เป็นภาระสังคมเอาง่ายๆ คุณก็เป็นเป้าของเขานะคะพอคุณเป็นเป้าแล้ว เป้าของเขาเนี่ยเวลาเขาเข้าหามันจะมีสองแบบนะ แบบแรกก็คือเขาจะกร่างเลยก็คือแบบว่าฉันเป็นใหญ่เมียเป็นใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างว่าสมมติว่า narcissist เป็นผู้หญิงนะ แบบว่าวิดไว้นู่นนี่นั่นทุกคนต้องเข้าใจแบบว่า ผู้ชายก็กลายเป็นแบบพ่อบ้านใจดีแบบว่ายอมเมียอะไรประมาณนี้คือเนี้ยเนี่ยก็คือ narcissist แล้วผู้ชายก็สุดท้ายก็เป็น enabler ที่สนับสนุนอาชญากรหรือ narcissist เงี้ยเดี๋ยวก็จะทำเรื่องไม่ดีแล้ว นะกับใครก็ตามในสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือว่าสังคม สองก็คือเล่นบทให้ผู้ชายอะ ทำเหมือนกับว่าให้ผู้ชาย นำจ๋าๆแล้วตัวเองเนี่ยอ่อนแอแบบว่าเป็น narcissist แบบ โคดคืออาจจะทำแบบ ฉันแบบ เงียบๆฉันแบบเป็นคนดีมากเลยนะแต่แบบไม่ค่อยมีคนรู้อะแล้วแบบ อ่อนแอเป็นเหยื่อแบบว่าเนี่ยโดนมาเยอะเลยแบบโดนนู่นนู่นนี่นั่นแบบต้องปกป้องฉันนะเวลามีเรื่องอะไรที่ทำงานก็ต้องให้ผู้ชายเนี่ย ไปต่อยคนอื่นไปด่าคนอื่นออกตัวนึกออกไหมหรือว่ากับแฟนเก่าอย่างเงี้ย narcissist อาจจะมีปัญหาเรื่อง คบซ้อนคือไม่ทิ้งช่วงเวลาหรือว่าต่อกันเลยหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วในระหว่างอะไรก็ตามในเรื่องแบบนั้นหรือแม้กระทั่งกับกลุ่มเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยจะชอบทำให้คนตีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเนี่ยอาจจะเคยมีทรงหรือว่ากำลังจ่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะไปบวกกับแฟนเก่าหรือว่ากับกิ๊กใหม่อะไรก็ตามคนดีๆอะค่ะคนดีๆคนปกติอะ พ่อแม่ที่ดีหรือว่าคนปกติตรรกะปกติเพื่อนแฟนอะไรเงี้ย เขาไม่มีใครอยากให้คนอื่นต้องมาทำร้ายใครเพื่อตัวเองหรอกถูกไหม ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือเรื่องใหญ่จริงๆก็คงจะแจ้งความให้จับไปเลยเพราะคนนี้มันทำผิดกับเราแบบนี้ใช่ไหมมันคงไม่มีใครมาเล่นเล่นสกปรกหลังไมค์เพื่อที่จะให้อีกคนนึงไปทำเรื่องอีกคนนึงถ้าให้อีกคนนึงไปทำเรื่องอีกคนนึงเพื่อตัวเองมันแปลว่าเขารักคุณเหรอหรือมันแปลว่าคุณคือเครื่องมือของเขาเพราะ narcissist อะมองว่าคนเป็นเครื่องมือเฉยๆเป็นเครื่องมือเอาไว้ใส่เอาไว้เสพความสุขเอาไว้เซิร์ฟตัวเอง โอเคนะนี่คือสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็สิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะเจอก็คือเหตุการณ์อย่างที่อธิบายไปก็คือเนี่ยประมาณนี้เจอบ่อย ต่อมานะลักษณะ narcissist ก็คือ ลักษณะนะถ้าดูง่ายๆก็คือ ยิ่งถ้าผู้ชายมีหัวโขนหรืออะไรเงี้ยนะมั่นคงอะไรเงี้ย หนึ่งก็คือแฟนตาซีแฟนตาซีเนี่ยเป็นคำที่ตำราฝรั่งบอกไว้ตลอด narcissist จะชอบแบบว่าเปลี่ยนทรงผมบ่อยโพสเรื่องตัวเองบ่อยแต่งหน้าบ่อยอะไรที่มันเป็นถ้าเป็นส่วนตัวแบบโพสฝนโพสอาหารที่มันเป็นความสุนทรีของความสวยงามธรรมชาติเนี่ยไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าโพสเพื่อที่จะให้อวดเพื่อให้คนเมนว่าเป็นแม่ที่ดีจังเป็นลูกที่ดีจังเป็นภรรยาที่ดีจังต้องเมนประมาณนั้นอ่ะอันเนี้ย narcissist แล้วก็โพสบ่อยแล้วก็อะไรเงี้ยชอบเล่นโซเชียลมีเดียนะแล้วก็ไอ้โพสนั้นอ่ะถ้าดูดีๆเนี่ยไม่เป็นสาระกับใครเลยชอบแต่งหน้าชอบอะไรเงี้ยคืออันนี้คือทรงประมาณนี้นะชอบแต่งโป๊แล้วผู้ชายอ่ะก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าเอ้ยจะได้เอาไปอวดออกงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ให้เอะไว้เลยนะเรารู้สึกว่า narcissist หลายๆคน 80% ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะ สองก็คือเหมือนเพื่อนเยอะเหมือนแบบนู่นนี่นั่นให้คุณถามตัวเองว่าเปลือกนอกที่เขาอยากดูดีอย่างนี้งั้นนะเวลาคุณอยู่กับเขามันหวานฉ่ำมันมีความสุขกันความสดใสความสงบกันในใจอย่างแท้จริงหรือเปล่าเท่ากับภาพข้างนอก คือความรู้สึกคุณรู้สึกยังไงไม่ใช่ว่าคุณดูดียังไง narcissist จะเน้นว่าดูดียังไงไม่ได้เน้นว่าคนอื่นรู้สึกยังไง ข้อ2 narcissist นะ ก็คือ อ่ะโซเชียลมีเดียใช่ไหมเรื่องแฟนตาซีเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมก็ข้อ3ก็คือมีการ abusive ไม่ว่าจะเป็นการพูดคำหยาบการกระทบกระทั่งเสียดสีอะไรเงี้ยการพูดจาหรือว่าการทำร้ายร่างกายจะไม่มากก็น้อยเพียงของด่าพนักงานส่งของหรืออะไรก็ตามแต่ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องปกติไงคนเรามันสามารถฝึกตัวเองได้ให้มันปกติ ถ้าคุณมองว่าเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้หรือว่านู่นนี่นั่นมันไม่ได้ปกตินะบ่นหรือว่าอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องด่าต้องรุนแรงใช้กัน abusive นะเดี๋ยวไว้ค่อยไปคุยแยกนะว่า abusive มันขนาดไหนอะไรเงี้ยโอเค3แล้วนะแล้วก็4ก็คือ อ่ะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเร็วหรือว่าท้องเร็วหรือว่าผูกมัดอ่ะมีพันธะผูกมัดเร็วอ่ะเพราะว่าคุณเป็นเป้าของเขาไง5ก็คืออ่ะฝากไว้ว่าคุณจะเลือกแบบว่านอนอยู่ข้างๆ narcissist ที่แบบว่านอกจากไม่รักเขาเนี่ยเขายังมองว่าเฮ้ยคนนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้อีกวะ วันหนึ่งเขาตื่นคุณตื่นมาคุณอาจจะไปอยู่บนสวรรค์แล้วโดนเขาฆ่าอะไรเงี้ย หรือว่าคุณจะดูให้ดีๆว่าเขามี red flag อะไรยังไงบ้างในการเข้าสังคมอะไรเงี้ย พวกเนี้ย เมืองไทยไม่รู้แต่ฝรั่งรู้ระหว่างอยู่คนเดียวผู้ชายที่ชอบคิดว่าเฮ้ยงานการก็ดีหน้าตาก็ดีครอบครัวก็ดีไม่มีหลานวะไม่มีแฟนวะอะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะขนาดคนเลือกเพื่อน เลือกพ่อแม่เลือกคนรอบตัวเลือกที่ทำงานเรายังต้องเลือกสิ่งแวดล้อมที่ปกติเลยปกติสุขสงบจิตสงบใจเลยใช่ไหมคะที่เลือกแฟนมานอนข้างๆทุกวันอะที่แบบต้องหารทุกอย่างกับเราทั้งชีวิตอะทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องทัศนคติไอเดียอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบค่ะถ้าเกิดไม่มีอะ ไม่เป็นไรพยายามเลือกคนที่ปกติอะให้ปกติอะนะแล้วก็ สังเกตดูว่าคนที่เคยดีกับเขาอะหรือว่าคนที่คุณมีเซนส์ว่าเป็นแม่ที่ดีหรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีอะเขาทุกวันนี้เขาปฏิบัติยังไงถ้าเกิดเขาไม่ได้ผลประโยชน์อะเขาให้เงินไหมเขาให้เวลาไหมเขาอะไรไหม นะแล้วก็เขาเลียนแบบเอาเปรียบอิจฉาใครไหมคนนั้นเห็นเพื่อนเก่าทำอย่างนั้นแล้วก็ทำตามเรื่องนี้เหมือนกันเลยอะไรประมาณนี้อะฝากไว้อันนี้แบบสั้นที่สุดแล้วนะคะที่ถ้าที่จะรวบรวมมาให้ได้นะคะโอเคค่ะ